Relic Rod เบ็ดที่ Youtuber หลายคนนั้นบอกว่านี่คือเบ็ดผู้เล่นใหม่
Early game นะไม่ใช่ new game Early game เนี่ยไม่ได้แปลว่าผู้เล่นใหม่นะมันแปลว่าผู้เล่นต้นเกม
เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่สามารถใช้คำว่าผู้เล่นใหม่ได้ก่อนที่ผู้เล่นใหม่จะหาเบ็ดนี้ได้ ก็คือนั่นตกปลากับบันเทิงอ่ะ มันถึงขั้นที่ว่าปลาระดับ mythical มันยังหาง่ายกว่าเยอะ
นั่นแหละนะ
แล้วถ้าหากว่าคุณนั้นสามารถได้เบ็ดนี้มาแล้ว เลิกเรียกว่าผู้เล่นใหม่ซะ เพราะว่าในตอนนี้คุณคือผู้เล่นต้นเกมไปแล้ว
ว่าแต่นะวิธีหาแบบทำไงอ่ะ
การเฮ็ดเบ็ดดันมันสั้นง่ายได้ซะเหลือเกิน คุณต้องไปตกปลาหาฟอสซิลในที่ต่างๆ และผมนั้นจะไม่ขอเจาะลึกวิธีหา ผมหมายถึงเนี่ยตอนนี้ไปกระเต็ม YouTube แล้วลองไปหาดูฮะ
เอาไอ้นี่นี่ให้ไปดูจัดการอีกแล้ว
และถ้าเกิดมีคนบอกว่าฟอสซิลมันหาง่าย อย่าไปเชื่อมันฮะมันขี้โม้ปลาระดับสูงแบบปกติยังหาง่ายกว่าเลย เพื่อนนั้นก็ make sense ฮะ ฟอสซิลนั้นคุณจะหายากอยู่แล้วสู้ๆฮะ New Player ได้เวลาที่คุณนั้นเข้าสู่ Early Game กันแล้ว
มันใหญ่เท่านี้เลยอ่ะ เสียบเข้าไปได้ไหม
เฮ้ยพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไรอ่ะ และนี่คือ bestiary ของฟอสซิลพวกนี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ นั่นก็หมายถึงคุณรู้จักดรฟีเนียสแล้วเหรอเนาะ ทำได้ดีมาก นี่คือแผนที่และรหัสโบราณของคุณ คุณจะต้องวางรหัสด้านบนของประตูโบราณของเกาะนั้น เพื่อรับที่สุดท้ายไปที่สุดท้าย
มาถูกหรือเปล่าเนี่ย
เอาเป็นว่าเราจะได้รับโน้ตเขียนมือมา มันจะเป็นแผนที่พาเราไปสู่เกาะลับ
แหล่งโบราณคดี Archaeological Site
แล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย
และเมื่อคุณนั้นเข้าเกาะมาแล้ว ให้คุณนั้นเดินไปตรงกลาง จะมีแท่นนั้นสักอย่างโดดเด่นอยู่ เบื้องหลังของแท่นนี้คือประตูขนาดใหญ่ ที่ถูกล็อกไว้แบบแน่นหนา
ว้าวดูเหมือนว่ามันคือประตูโบราณฮะ
ทางเดียวที่คุณนั้นสามารถเปิดมันได้ คือการกรอกรหัสที่อยู่หน้าประตู โดยจะเป็นการกดตามอักษรที่เราได้มาเรียงจากขวาไปซ้าย สมมติว่าอันแรกคืออันนี้ ให้คุณนั้นหาอันที่เหมือนกัน จากนั้นก็กดลงไปเลยฮะทำแบบนี้จนกว่าจะครบ และถ้าหากว่าคุณทำครบประตูจะเปิดออก
เสียประตูนี่ประหยัดงบดีนะ
ให้คุณนั้นเดินเข้าประตูกระโดดลงไปด้านล่าง โดยเบ็ด Relic Rod นั้นจะอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ผมไม่รู้ว่านี่คือฝ่ามือใครนะ แต่ในเมื่อพี่แกแห้งไปแล้วเราขอแล้วกันฮะ
คุณตำรวจมันขโมย
โดยเบ็ดนี้มีค่าตัวอยู่ที่ 8,000 coin
ฉันคิดว่ามีสักอย่างตกลงไปในนี้นะ
Status ของมันจะประมาณนี้ มันคือเป็นระดับกลางที่เหมาะสำหรับ Early กับ Mid Game เพราะว่าการหาของมันนั้นยุ่งยากและซับซ้อน เกินกว่าที่คุณนั้นสามารถเรียกตัวเองได้ว่าผู้เล่นใหม่แล้ว status ของมันนั้นเป็นการผสมทั้งหมดทำให้คุณที่เป็น mid game นั้นสามารถใช้เบ็ดนี้ได้ จนกว่าคุณนั้นจะไปถึง mythical rod ที่เป็นเบ็ด late game ข้อเสียเดียวเลยคือ มันไม่ได้มี buff mutate ที่เป็นกระเบ็ด late game คันอื่นทำให้ตัวกระเบ็ดนี้นั้นหาเงินยากมาก enchantment ที่คุณแนะนำนั้นคือ Abyssal อ่ะก็แง่ดิได้ Abyssal มาทีนี่คือแบบอิ่มแล้วนะเฮ้ย
แม่มันก็โชคดีเกิ อย่าไปคาดหวังมากแล้วกันเนาะ
ก็ตามนั่นแหละฮะ ขอให้โชคดีฮะ ไปละ